สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม AFK Journey ก็เป็นเวลาเกือบ 30 วัน หรือว่าประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับ ที่ตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการในโซนไทย วันนี้นะครับผมก็เลยจะพาทุกคนมาดู ID ของผมเนี่ยแหละครับ ว่าเติบโตหรือว่าพัฒนาไปได้จนถึงระดับไหนนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไว้ใช้เป็นเกณฑ์ หรือว่าอาจจะดูเป็น guideline ในการพัฒนา ID ของตัวเองกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้สำหรับใครที่เล่นเกม AFK Journey แล้วก็ลองมองหาร้านที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็ขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop มีบริการเติมทุกแพ็คของเกม AFK Journey เลยแหละครับ ราคาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นก่อนจะเติมก็สามารถที่จะเช็คราคาด้วยการสอบถามแอดมินที่หน้า Facebook Fanpage หรือว่า Official Line Ad ของ Elastic Shop ก่อนนะครับเอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกกันเลย นั่นก็คือตัวละครที่ผมมีอยู่ในช่วงตลอดระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ การที่จะมีตัวละครในระดับสูงสุดเนี่ยเป็นจำนวนมากหรือน้อย ผมว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะขึ้นอยู่กับว่าดวงของเรานั้นเปิดได้ตัวซ้ำมากน้อยแค่ไหน อย่างตัวผมเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีตัวละครในระดับเลอเลิศบวกเนี่ยเป็นจำนวน 3 ตัวด้วยกัน เป็นตัวกรอบทอง 2 ตัวครับ แล้วก็เป็นตัวกรอบม่วง 1 ตัว ต่อมานะครับก็คือขั้นเลอเลิศก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ตัว ขั้นเทพนิยายบวกมี 1 ตัว ขั้นเทพนิยายเฉยๆนะครับมี 4 ตัว ตำนานบวกนะครับมี 3 ตัว แล้วก็ระดับตำนานเฉยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายตัวพอสมควรครับ ทีนี้นะครับอยากจะให้โฟกัสเพิ่มเติมอีกนิดนึง นั่นก็คือตัวละครจากเผ่าไฮเปอร์เจียนหรือว่าเซเลสเทียลนะครับ ผมเนี่ยทำการแลกทาลีนมา แล้วก็พยายามที่จะเปิดหาแต่เฉพาะทาลีนเท่านั้นนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็อยู่ในระดับตำนานบวกครับ มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างครับ โดยผมเนี่ยก็จะพยายามอัปเกรดแต่เฉพาะตัวละครในคลาสที่ใช้บ่อยๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ max ทุกชิ้นแล้วเป็นจำนวน 4 คลาสด้วยกัน นั่นก็คือตัวละครคลาสสนับสนุนนะครับ ตัวละครคลาสนักเวท ตัวละครคลาสนักธนูนะครับ แล้วก็ตัวละครคลาส Rogue นั่นเองครับ ส่วนแท้งเนี่ยจริงๆสามารถที่จะอัพจน max ได้นะครับ แต่ว่าทองไม่พอขาดอีกนิดหน่อยเนี่ยก็สามารถที่จะอัพ max ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วน fighter หรือว่านักรบนั้นจะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะอัปเกรดครับ อาจจะเพราะด้วยตัวละครคลาสนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่ ก็เลยเลือกที่จะยังไม่อัปเกรด แต่ว่าถ้ามีทรัพยากรโดยเฉพาะเงินที่เพียงพอเนี่ยผมอัปเกรดจน max อย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับเรามาดูกันว่าผมเนี่ยเล่นแต่ละโหมดไปถึงไหนกันแล้ว เริ่มต้นกันที่ AFK Straight นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ ตอนนี้เนี่ย top serv ของผมนะครับก็ดันไปที่ประมาณ 2,300 ส่วนตัวผมเองนั้นดันมาที่ประมาณ 1,500 นะครับ หลังๆเนี่ยผมมองว่ามันเริ่มไม่ยากแล้วครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยเอาจริงๆก็สามารถดันต่อได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความขยัน แล้วก็เวลาว่างในการเล่นด้วย ที่หลักๆเนี่ยผมก็จะเล่นแค่เฉพาะในตอนไลฟ์ เลิกไลฟ์ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ ก็จะดันได้ประมาณนี้ ตั้ง goal ไว้ว่าก่อนจบซีซั่นเนี่ยก็อยากจะติด top 50 ก็น่าจะพยายามคงอันดับนี้ไว้ ไม่พยายามไต่ไปให้มากกว่านี้แล้วละครับ เหนื่อย ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของการตีบอสกันบ้าง ที่ต้องยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้ ID ของผมเนี่ยยังทำคะแนนบอสได้ยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับผมสักเท่าไหร่นะครับสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวละครที่สามารถทำไปได้จนถึงระดับสูงนั้น เป็นตัวละครที่ค่อนข้างโดดเด่นในการเอาไปใช้ดันด่าน แต่ว่าไม่ค่อยมีบทบาทในการเอามาใช้สู้กับบอสสักเท่าไหร่ อย่างเช่นอาเดนแล้วก็เอรอนเนี่ยเอามาใช้ตีบอสไม่ได้เลยนะครับทำคะแนนได้แย่มากๆ เพราะฉะนั้นนะครับในตอนนี้ที่การดันด่านของผมเนี่ยมันค่อนข้างลงตัวแล้ว สิ่งที่ผมจะต้องทำต่อจากนี้นั่นก็คือการหาตัวละครมาใช้ในการทำคะแนนบอสเนี่ยให้ดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ปัจจุบันนะครับในการตีบอสแต่ละวันเนี่ยอันดับผมจะอยู่ที่ประมาณ100ต้นๆนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ110 ไปจนถึง 140 ก็อาจจะมีบางวันครับถ้าตื่นเช้าหน่อยก็อาจจะติด top 100อยู่บ้าง แต่ว่าเราคงไม่นับนะครับมันตลก ส่วนบอสอีกโหมดนะครับอย่างหลอดปฐมกาลเนี่ยก็จะยังอยู่ใน top 100ครับเวียงเวียงนิดนึงระหว่าง 60 จนถึง 80 แล้วแต่ว่าจะเจอผู้เล่นคนอื่นที่สามารถดันคะแนนได้สูงกว่าหรือเปล่า หรือไม่นะครับบางวันเนี่ยตัวละครผมอาจจะเติบโตเยอะหน่อยก็สามารถทำคะแนนได้ดีขึ้น อันดับเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็จะไม่หนีห่างจากตรงนี้มากเท่าไหร่ครับ ต่อมาครับก็คืออันดับของ Arena ผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 จนถึง 70 นะครับ ส่วนตัวละครที่ใช้นั้นก็จะมีอาเดนนะครับ เอรอน ลิลี่เมย์ โลแวน แล้วก็สโมกี้นะครับ แต่ว่าในตอนที่บุกศัตรูเนี่ยก็อาจจะมีบางครั้งนะครับที่ผมเนี่ยจะถอดสโมกี้เมกีออก แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอัลมัสหรือว่าลุงต้นไม้แทนนะครับ เพราะหลังๆเนี่ยผู้เล่นจะชอบใช้ตัวละครที่มีความสามารถในการตัดเลือดนะครับ อย่างเช่นเฟสโตซึ่งก็จะทำให้เอรอนเนี่ยยืนรับ damage ได้แย่ลงนะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาอัลมัสเนี่ยเข้ามาเสริมทัพด้วย คือผมเนี่ยสามารถที่จะไต่ไปได้มากสุดที่ประมาณ 50 นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่มีผลอยู่ดีครับ เพราะว่าการที่เราจะเลื่อนไปสู่แชมเปี้ยนในระดับถัดไปเนี่ยต้องเข้าสู่ top 20 เลย ส่วนตัวคิดว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยาก แต่ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม คิดว่ามีครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกโจมตีศัตรูได้ ถ้าผมมองเกมได้เก่งกว่านี้ และสามารถที่จะเก็บแต้มชนะได้ในทุกวันเนี่ย คิดว่าน่าจะพอทำได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้อยากฝืนตัวเองมากครับ เอาจริงๆ อยากขึ้นมาในระดับนี้แค่รับรางวัลครั้งแรกเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ได้แล้วก็น่าจะปล่อยฟรีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เอาตัวเองไปอยู่ที่ประมาณ 50-80 เนี่ย น่าจะกำลังดีสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ฝืนตัวเองมากจนเกินไปครับ ส่วนโหมดสุดท้ายอย่างบททดสอบตำนานเนี่ย ตอนนี้ผมปิด job ไปแล้วนะครับ 3 หอ นั่นก็คือหอไวเดอร์ หอ graveborn แล้วก็หอมอลเลอร์ แต่ว่าหอไลท์แบเลอร์เนี่ยขาดอีก 3 ชั้นครับ ถึงจะปิด job ได้ อาจจะดวงไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยได้ตัวละครเผ่านี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากได้ด้วยในตอนนี้ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีตัวละครที่ตอบโจทย์มากหลายคนอาจจะมองข้ามแต่ดันเถอะครับ มันเป็นส่วนที่ทำให้ ID ของเราเนี่ยเติบโตได้เยอะจริงๆ แล้วก็ซีซั่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะมีชั้นเพิ่มเติมเข้ามานะครับ รีบดันตั้งแต่ตอนนี้จะได้ไม่ดินพอกหางหมูครับ ทีนี้นะครับก็อาจจะมีคนสงสัยว่าเล่นมาได้จนถึงขนาดนี้เนี่ยเติมเงินไปประมาณเท่าไหร่นะครับ คืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันคิดเป็น 1 หน่วยต่อ 1 บาทเลยหรือเปล่า แต่ว่าแต้มที่ผมมีอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 5,000 ครับ แต่คิดว่าเติมจริงๆเนี่ยไม่น่าจะถึงนะครับทำให้ผมเนี่ยอยู่ในระดับ VIP 8 นะครับ ยังไม่ได้ขึ้น VIP 9 ก็ขาดอีกเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ผมเติมอะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือบัตรรายเดือนครับ หนังสือพิมพ์คลาสสิก แล้วก็หนังสือพิมพ์พรีเมียม นอกจากนี้นะครับที่มีราคาสูงๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะมี Pre-order Season นะครับ ส่วนตัวที่ตัดสินใจเติมเพราะว่ามันดูเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าจะเล่นเกมไปได้ยาวๆอีกสักประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย ผมว่าแพ็คนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลย แล้วก็จะมี bundle เติบโตที่ราคาประมาณ 900 ที่จะให้เราได้ตั๋วกาชา แล้วก็เพชรเมื่อเราดัน AFK Straight ไปได้ตามที่กำหนดนะครับ อันนั้นก็ซื้อด้วยเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีโชว์ให้ดูแล้ว นอกจากนี้นะครับ Battle Pass ทั้ง 2 อัน ไม่ว่าจะเป็นถนนนิทาน รวมไปถึงเส้นทางขุนนางเนี่ยผมเติมทั้งคู่ครับ เพียงแต่ว่าเส้นทางขุนนางเนี่ยจะเติมแบบถูก แต่ว่าถนนนิทานเนี่ยจะเติมแบบแพงนะครับ bundle ยิบย่อยต่างๆเนี่ยบอกตามตรงครับไม่ได้เติมเลย เอาจริงๆมันมีหลาย bundle นะครับที่น่าสนใจ แต่ผมเนี่ยถือคติครับ ถ้าไม่ได้มีคำว่าคุ้มค่า 1,200% เป็นอย่างต่ำหรือมากๆเลยถึง 3,000% แปะเอาไว้เนี่ยผมจะไม่ซื้ออย่างแน่นอนนะครับ ส่วน skin เนี่ยถามว่ามีสนใจไหมก็พอมีบ้างครับ คิดว่าถ้าทำงานได้เงินเยอะขึ้นมาอีกสักหน่อยเนี่ยก็น่าจะจัด skin ของโอดี้ก่อนเลยเป็นระดับแรก คือใช้น้องบ่อยมากๆครับ ก็เลยอยากจะมีของขวัญอะไรให้น้องสักหน่อย ส่วนชุดว่ายน้ำของตัวละครหลักเนี่ยอันนี้ก็เล็งๆไว้เหมือนกัน แต่ว่าพอเห็นว่าไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการขายก็เลยไม่ได้รีบร้อนอะไรที่จะต้องเติมมาใช้งานในตอนนี้ ส่วนที่เหลือนะครับก็น่าจะหมดไปกับพวกแพ็คจำกัดเวลาครับ อย่าง bundle การยกระดับเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้เติมเหมือนกันนะครับ พวกแพ็คที่เติมแล้วได้ตัวละครมาอัปเกรดเลยอะไรประมาณนี้คือราคามันสูงไปนิดนึงครับสำหรับผม แล้วผมเนี่ยหมดเงินไปกับอะไรนะครับ หลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นแพ็คเด้งวันจันทร์แล้วก็วันพุธครับที่ให้เติมเงินขั้นต่ำ35 บาท แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็เลือกเหมือนกันนะครับ ถ้าแพ็คเด้งนั้นมันเน้นไปที่ตั๋วเปิดกาชาสีแดงเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นแพ็คเด้งที่เน้นตั๋วกาชาสีทอง หรือว่าเป็นแพ็คที่มีผงม่วงติดมาให้เยอะๆเนี่ย พวกนี้เนี่ยผมจะเติมโดยไม่ค่อยลังเลสักเท่าไหร่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับก็คือในช่วง 30 วันที่ผ่านมานะครับผมเติมอะไรไปบ้าง แล้วก็เล่นแต่ละโหมดแต่ละด่านเนี่ยไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้กันแล้วนะครับ ที่ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกเลยก็คืออยากจะให้ผู้เล่นที่ตามมาเล่นที่หลังนะครับ ตอนนี้เนี่ยน่าจะยังเล่นไม่ครบ 30 วันนะครับ หลังจากที่ครบ 30 วันเนี่ยก็ลองมาเช็คกันดูครับว่าเล่นไปได้ที่ประมาณไหน คือเข้าใจนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะเติมเงินไม่เยอะเท่าผม หรือบางคนเนี่ยอาจจะเติมเยอะกว่าซะด้วยซ้ำไป แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการ manage ตัวละครรวมไปถึงดวงในการเปิดตัวละครด้วย ถ้าได้ตัวละครที่เหมาะกับโหมดนั้นๆ มาใช้งานเร็วนะครับเราก็จะสามารถดันด่านหรือว่าโหมดนั้นๆเนี่ยไปได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่าง ID ของผมเองเนี่ยผมก็ยอมรับตามตรงครับว่าในการดันด่านนั้นทำได้ค่อนข้างดี แต่ว่าในเรื่องของการทำคะแนนบอสเนี่ยยังไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็ต้องไปปรับปรุงเพิ่มเติมในเดือนถัดๆไป ซึ่งหากใครนะครับที่เติมเงินยังไม่เยอะเท่าผม แต่ว่าสามารถที่จะดันด่าน หรือว่าทำคะแนนบอสได้ใกล้เคียง หรือว่าเยอะกว่าผมเนี่ย เอาจริงๆ สามารถมาขิงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ผมเนี่ยก็อยากจะให้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่ามี trick หรือว่าเทคนิคอะไรนะครับในการ manage ID ให้สามารถเติบโตได้ใกล้เคียง หรือว่าเทียบเท่ากับคนที่เติมเงินพอๆกัน หรือว่าเยอะกว่า มันจะเป็นประโยชน์มากๆเลย โดยเฉพาะกับผู้เล่นที่กำลังวางแผนจะเล่นเกม AFK Journey ทั้งในตอนนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าคลิปวิดีโอรีวิว ID ผมที่เล่นมาเป็นจำนวน 30 วันนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ